สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกนะครับผลออกวันที่ สิบแปด เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับทุกแนวทาง ที่ผมลงให้นะครับก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดนะครับ ครับก็ลาวทีวี ลาว hd นะครับสองแนวทางก็หลุด นะครับหลุดทั้งสอง สองวันแล้วเนาะ นะครับออก เก้าเจ็ดห้าหกแปดนะครับเก้าเจ็ดห้าหกแปดผมจับ เลขสี่มาเลขห้า นะครับ มาเลขห้าถือว่าหลุด นะครับจับได้แค่เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ นะครับ ลาวทีวีหลุดนะครับครับไปกันต่อที่ลาว hd นะครับลาว hd ออกสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งหกหกนะครับ ก็ หลุดเหมือนกันนะครับ hd ก็หลุดนะครับหลุดสอง นะครับ เรามาดูลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับผลออกเก้าสี่แปด เก้าสามนะครับมาที่เก้านะครับใครนำไปวิ่งนะครับหรือว่า ใครนำไปวิ่งนะครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนตัวเจาะเนาะตัวเจาะผม ก็ผิดไปแต้มหนึ่งเหมือนกันออกเก้าสาม ครับ ครับก็ถือว่าเข้าแค่วิ่งลูดนะครับเก้านะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าวิ่งบนนะครับหลุดล่างวิ่งล่างนะครับ ครับก็ทุกแนวทางที่หลุดนะครับ ที วี hd ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับเรามาดู มาตามกันต่อเนาะมาตามกันต่อวันที่ สิบเก้า เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับ แนวทางลาวทีวีลาว hd แล้วก็ ลาวสตาร์นะครับเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ครับสูตรที่สร้างขึ้นมาก็เพื่อหาเลขเด่นนะครับเพื่อกำกับเลขเด่นแล้วก็วิเคราะห์นะครับว่าเลขที่ผมลงแนวทางให้นะครับเป็นเลขเด่นนะครับ ก็มีโอกาสมานะครับมีโอกาสมานะครับ ก็ไม่มีใครทราบผลออกนะครับว่าออกอะไรนะครับสูตรคิดสูตรคำนวณก็สร้างขึ้นมาเพื่อกำกับ เลขเด่นเท่านั้นนะครับ เพื่อวิเคราะห์หาวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ว่าตัวไหนมีโอกาสมามากที่สุดเท่านั้นนะครับพูดอีกอย่างก็คือเป็นการสุ่มหรือการเดานะครับ คือพูดง่ายๆเนาะครับก็ไม่มีใครทราบผลออกนะครับเป็นแต่เป็นแนวทางเป็นสูตรคิดเท่านั้นเองนะครับ ก็ บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นสูตรคิดนะครับ ก็ไม่มีใครทราบผลออก ครับเรามาดูลาวทีวีวันที่สิบเก้าเดือนหกนะครับ วันนี้ผมให้เด่นที่ห้ากับหกนะครับ หนีไม่พ้นห้ากับหก เจ็ดกับแปดนะครับ สามวันแล้วนะครับสามวันแล้ว อยู่ที่เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ ครับเรามาดูว่าวันนี้มันจะหลุดออกจาก เลข หกหรือเปล่า จะหลุดออกจากหกเจ็ดแปดหรือเปล่าแต่ในสูตรผมก็มีหกกับเจ็ดนะครับ ครับเรามาดูเลขเด่นเนาะเลขเด่นผมให้ห้ากับหกครับก็เน้นในที่ห้านะครับส่วนตัวเจาะก็เหมือนเดิมนะครับ เจาะที่ห้าหนึ่งห้าสองส่วนหกก็หกหนึ่งหกสองนะครับ จุดสามตัวก็ห้าหกหนึ่ง แล้วก็สี่หกเจ็ดนะครับซึ่ง หกเจ็ดนี่ในนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าผม ใช้ไอ ใช้ตัวแทนนะครับหนึ่งนะครับกลัวเจ็ดจะมาแทนหนึ่งนะครับ ครับเรามาดู งวดไอ้ลาว hd นะครับแนวทางลาว hd ก็ให้เด่นที่หนึ่งกับสองนะครับ ให้เด่นที่หนึ่งกับสอง เน้นให้ที่หนึ่งนะครับส่วนตัวเจาะก็มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด สองแปดนะครับ ส่วนสามตัวก็มีสองเจ็ดหนึ่งกับสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ ส่วนท่านใดไม่ชอบเลขหนึ่งก็จับที่เลขสองเนาะเลขสองผมก็ลูดที่เลขสองวิ่งลูดที่เลขสองนะครับสองก็จับให้แล้วก็จับให้ทุกตัวนะครับอย่างละสองชุดนะครับ ครับก็ไปกันต่อที่แนวทางลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเข้านะครับที่ต้นต้นคลิปผมก็ให้ดูไปแล้วนะครับ เข้าเก้าบนเก้าล่างนะครับ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้เด่นที่สี่กับเจ็ดนะครับเด่นที่สี่กับเจ็ด เน้นให้ที่เจ็ดนะครับลาวสตาร์ ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็เจาะให้ อย่างละสองชุดนะครับก็มี สี่ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง แล้วก็เจ็ด สองนะครับส่วนห้า หนึ่งผมกันไว้นะครับ กันห้า หนึ่งไว้นะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็มีเจ็ด หนึ่ง สอง แล้วก็เจ็ด สอง สอง นะครับ ครับก็ แนวทางผมก็มีแค่นี้เนาะก็ มันหลุด ทีวี hd หลุดมาสอง สองรอบแล้วสองวันแล้วครับ วันนี้มันจะเดินต่อหรือเปล่า หรือว่าหยุดต่อนะครับก็ มาลุ้นรอลุ้นกันนะครับ เนาะทุกแนวทางเนาะ เอฟ ซี สมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับท่านก็ตามแนวทางของผมอยู่ นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแค่นี้นะครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับ ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ สิบเก้า เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ